สวัสดีค่ะ ยายพินพาเลาะค่ะ คือตลาดงัวควายสมเด็จค่ะ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง อ่า ดูรถลาภาชนะ จอดอยู่พู้นก็มีเด้พี่น้อง ยายขึ้นรถประกอบไปแก่แหละ อั่น โมงหนึ่งช่วงนี้ ค่ะเบิ่งรถเบิ่งลาเบิ่งนั่น เป็นจั่งใดพี่น้อง อันนี้ทางไกลเด้จ้า เพิ่นมาซื้อ เพิ่นมาซื้อขึ้นรถขึ้นลาแล้ว เพชรบุรี เพชรบุรี โอ้ ทะเบียนรถเพชรบุรี แต่กี้ยายพินก็สั่งงัวจากเพชรบุรีนี่แหละมาเลี้ยงพี่น้อง ซื้อไป เอ่อ เพิ่นส่งต่อบ่เลี้ยงขุนผู้ลางอันผู้ลางคนเนาะพี่น้องเนาะ เต็มคันเต็มคันไปเลยพี่น้อง อ่า พาเบิ่งก็เต็มคันเต็มคันขึ้นรถ โอ้ งามงามก็กำลังไปเดินทางแล้วพี่น้อง เพิ่นพอแล้วน่ะนะ เอาเบิ่งบรรยากาศทางอื่นนำเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ค่ะ พาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศตลาดงัวสมเด็จจ้า คนน่ะกว้างสุดลูกหูลูกตาพี่น้อง อืม มีทุกรอยทุกอย่าง มีบราห์มัน มีชาโลเล มีแบงกัสพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากจะเป็นบราห์มัน อ่า สีแดง รอง รองลงมาก็สิเป็นชาโลเลจ้ะมื้อนี้ มีหลายอย่างหลายแนวให้เบิ่งให้เลือกพี่น้อง อยู่นี่ล่ะค่ะ งัวลงรถถ้าเป็นรอยเป็นตัวที่เพิ่นต้องการเพิ่นก็สิ เอ่อ นำถามนำซื้อนั่นล่ะพี่น้องเห็นบ่ ซุมคนหนุ่มหนุ่มนี่ห้อยรถห้อยลามาล่องต่องแต่งโลดเดะจ้ะ นั่นเพิ่นมาอยู่รอเบิ่งจุดนี้ถ้างัวสิผ่านเข้าตลาดนี่ เออ เพิ่นก็สิรู้ว่า เออ มีรอยที่เพิ่นต้องการ มีตามออเดอร์นั่นล่ะพี่น้อง โอ้ ขึ้นแล้วบ่นี่ อืม นี่ล่ะ พาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงงัวกินเมี่ยง เอ่อ ก็นี่เลยค่ะ แต่ว่าถ้าจะพูดถึงว่า ไอ้ ความคึกคักของนายฮ้อยต่าง เอิ้น เอิ้นต่างเนาะ ต่างหมายถึงว่าจากภาคอื่นน่ะนะ เอ่อ จากภาคอื่นมานี่หลายบ่ จะบ่เท่าโคกกระเทิบพี่น้อง อือ เอ่อ จะเป็นเวียดนามหรือเป็นอิหยังนี่จะบ่เท่าโคกกระเทิบ สำหรับมุมมองของยายพินเด้พี่น้อง เอ่อ การที่เห็นค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นว่าไอ้งัวเพิ่นเป็นจั่งใดราคาแข็งค่ะ ยายพินใช้คำว่าตลาดนี้ราคาแข็งค่ะ เอ่อ เพราะฉะนั้นการที่ซื้อหาซื้อเลี้ยง แต่ว่าแต่ก็ดีที่มีให้เลือกหลากหลายพี่น้อง มีให้เลือกหลากหลายทุกรอยที่เราอยากเลี้ยง ทุกรอยที่เราอยากได้ค่ะ เอ่อ มีให้เลือก พี่น้องก็มาเด้อเพิ่นว่าแฮ่งสายแฮ่งถูกว่าซั้นแฮ่งสายเพิ่นอยากขายกลับบ้านหรือเพิ่นได้กำไรแล้วเพิ่นก็สิขายเร่ลดระดับลงเร่ออกเพิ่นว่าเนาะบ่ให้ติดไม้ติดมือไปหลายนั่นนะพี่น้องเออยายพินก็เลยมาสายเพื่อว่าเหตุผลนี้ล่ะพี่น้องจ๋าเออพี่น้องจะคิดกับคือยายพินบ่เพื่อได้ตัวที่เพิ่นสิเร่ออกนั่นนะพี่น้องจ่อยๆเราก็ไปขุนไปเลี้ยงเอาเนาะอืม
ตามาพี่ตา
<laughs> เอาสำหรับคลิปนี้เลยนี่ยายพินกับพาพี่พาน้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะขอบคุญขอบคุณที่รับชมค่ะ